ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับการชักว่าวน้ำแตกชักว่าวเฮียอะไรสัตว์ กับรายการเปิดการ์ดที่ดองไว้ครับผมมาครับวันนี้ เราก็จะมาทำการเปิดการ์ดเก่าๆที่ผมนั้นดองเอาไว้ตั้งแต่50 ปีที่แล้วนะครับ นี่ก็เวอร์ไปไอ้เฮีย โอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาเริ่มกันที่ ปี06กันเลยดีกว่าเพราะว่าปี06นั้นแม่งไม่มีเฮียอะไรเลยนะครับ ดูครับมีเฮียอะไรโอ้โห ราคา ขี้ปีมากไอ้สัตว์ มาเปิดไม่ต้องอะขำๆไม่เฮียโอ้โหเดวิดโนโยไอ้สัตว์ไข่วะ เดี๋ยว top 50ไว้ท้ายๆแล้วกันครับผม มา top 09ก็พอมีเฟอร์นันโดตอเรสกับ สลาตัน กดต่อไปเลยครับผม คือตึ๊ดตึ๊ดปืดตึ๊ดตึ๊ดปืดกบเลยครับผม เฮ้ยไอ้สัตว์ไข่เอ้ย อ้าวค้างไอ้เหี้ยมาดิเอื้อบอมเบอร์ไอ้เหี้ยช่างแม่ง top 200ครับผม โซเดมาคอน สี่ใบครับผมเปิดนาโดใบแรกต่อครับผม ไมเคิลคาลิกสัตว์ โอ้โหดินติส โอ้ย สันตีน top 100หลักแสนมึงไม่ให้กูเลยไอสัตว์หลักแสนก็ได้มา โอ้โหจอห์นเทอร์รี่เย็ดเมียเพื่อน ไปเย็ดกันตอนไหนวะ ไม่รู้เรื่องเลย เฮ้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  มาต่อเลยกับปี08ปี08ก็เอเซียงอ่ะสุดยอดถือได้เอเซียงกับ สตีเฟนจีสตีเฟนเจอราร์ดเองนะครับ ใบแรกเปิด โอ้ยเฮียกูนึกว่าเอเซียงดำๆเหมือนกันอยู่เชลซีด้วยแต่เสือกเป็น จอห์นอบิสมิเกลไอสัตว์ top 200กดผิดอีกมา แม่งเอ้ยเพลงไม่มันเลยสัตว์มันหน่อยดิเปิด กีชี่ มา โอ้ยลามิเลสไอสัตว์ เอาแล้วตาโลโก้สโมสรมึงหายไปไหนเนี่ยมึงเป็นนักเตะ no name เหรอ ไอชิบหาย กับอันนี้เลยดีกว่ากับ top 11สลาตัน เมอ มึงเมอ ล็อกเบนมา1.9 ล้านไอสัตว์ DKR มา400,000โอเคปีนี้โอเคสุดแล้วไอ้เหี้ยที่เหลือแม่งโคตรจังไรเลยไอ้สัตว์ จังไรเหมือนคนภาคอะ จังไรเหมือนเจ้าของ channel อะไงก็ใครชอบกดติดตามเลยครับกับ channel จังไรจังไรแบบนี้ใครชอบก็ติดตามใครไม่ชอบก็ออกไปไอ้สัตว์ top 200มา จอห์นนี่เอลบายสัตว์ตอนวัยละอ่อน ต่อเลย กาเลตเบลครับผม 1.4 ล้าน มาโอเคไอสัตว์ top 100สลาตันมึงต้องมาแล้วแหละ นะสลาตันฮิบาฮิโมวิช สลาตัน ฮิโมวิชไอสัตว์นี่มันยาบำรุงเลือดไอ้เหี้ย มาแรกเปิด เกณฑ์จอห์นสันไอสัตว์ What the fuck สุดท้ายสลาตันมาสลาตันเหี้ยเลย ชาบี้อลองโซ่ แม่งเอ้ย06ไม่มีเหี้ยปีนี้ กดแม่งมาเลยรัวๆ เสียเวลาชิบหายการ์ดเหี้ยเนี่ย JT เย็ดเมียเพื่อนมาอีกแล้ว คาลิกลักขิงมากเลยสัตว์โอ้โหมึงไข่หน้ามันคุ้นหน้าเหมือนแปะแถวบ้านไทโก้ อันนี้ดีกว่า กับ UCL top 200เมสซี่นี่ท่านได้10 ล้านนี่คุ้มเหี้ยๆมา เปิดเลยดีกว่าใบแรก โอ้ ไอ้สัตว์ แม็กซ์เวล ต่อเลยสัตว์มา อ่ะเฮียไปกิน top เอ้านี่กูนึกว่ากูมี top 100ไอ้สัตว์ มา top 300เปิดรัวแม่งเลยไอ้สัตว์ ใบแรกโอ้ยวิลเลจ โอ้โหอเล็กไอสัตว์เห็นแล้วเขาอ่อน ความหวังคงอยู่ที่ใบนี้แหละมาไอ้เฮียกูขอหน่อยเถอะมึงมา มา มา ซามูเอล What the fuck โอเคครับผม สำหรับใครที่ชอบใจรายการจังไรจังไรอย่างนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมมันทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยหน้าของไอ้ส้นตีนนี่ครับ ก็ ลาก่อน เจอกันจุ๊บ